นี่นะ อันนี้เป็นบ้านนะครับ น่าจะประมาณ หลังหนึ่งประมาณสามสี่พันนะ แต่ว่านอนได้หลายคนทุกที่ห้องน้ำสะอาดมาก เนี่ยมันคือจะมีที่ก่อกองไฟเนี่ย ก่อกองไฟปิ้งย่างกันนะครับ นี่ ไม่ได้หลับเหรอเมื่อคืน อ๋อนึกว่าไม่ได้หลับพี่ก็ต้องขอโทษด้วย ที่ว่าคำรามเสียงดังไปหน่อย คุณคำเอนี่อาจจะได้ยินชัดหน่อยเนาะ
ได้ยินชัดหน่อย
ได้ยินชัดหน่อย เสียงเป็นไงบ้างครับพ่อไหมเวลาผมกลนอ่ะ
เพราะค่ะ
พ่อ <laughs> แบบนั้นกันแบบแบบนั้นกันแบบยืนเฉยๆกัน บืน
น่ากลัวมาก
อะไร ในกำลังสวยอ่ะแบบนางแบบเขาออกจากกล้องมาแล้วเขา แล้วเขากางแขนแบบนี้น้องฟิง เออแบบนี้เดี๋ยวเช็คเอา
โอเคหนึ่งสองแชะ
ครับสวัสดียามเช้านะครับ อากาศทางดอยลางอำเภอแม่อายตอนนี้สดชื่นมากนะครับอากาศหนาว เย็นนะฮะ พามาชม พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยๆนะฮะ ตอนนี้พวกเรากางเต็นท์แคมปิ้งอยู่ที่ บ้านดอยลางนะครับซึ่ง คุณสัญชัยนะครับก็ได้มาทำที่พัก แล้วก็ลานกางเต็นท์ไว้ที่นี่นะครับ พี่บอกว่าอากาศทาง เหนือเราอากาศ ดีนะครับแกก็เลยอยากมาสัมผัสอากาศแล้วก็เลยทำโฮมสเตย์นะฮะแล้วก็ลานกางเต็นท์ไว้นะครับรองรับแขกประมาณสักยี่สิบคนนะครับแบบชิลๆนะฮะเงียบๆนะฮะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันไปนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อตอนนี้ผมอยู่ลานกางเต็นท์แห่งหนึ่งในบนดอยลางนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ ที่เฮียเพิ่งเปิดใหม่นะ ที่จริง ปีแล้วทดลองใช้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่เป็นที่รู้จักหลายๆคนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับผม วิวที่ผมเมื่อกี้เป็นวิว เป็นลานกางเต็นท์แบบ เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆรับท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะฮะประมาณสัก ยี่สิบท่านต่อต่อคืนนะฮะ ที่ผมอยู่อยู่นี่วิวสวยมากนะครับแต่ไม่ใช่ห้องพักนะ แต่สวย ยอมรับว่าสวย ที่เห็นนี่เป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวมแต่เป็นห้องน้ำที่วิวสวยที่สุด เท่าที่ผมเคยไปสัมผัสมานะฮะ มีห้องน้ำชายหญิงมีเครื่อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะฮะ ใครอยากมาเที่ยวมีห้องน้ำชายหญิง นะฮะแยกส่วนเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าง นะพอเดินออกมาปุ๊บก็จะเป็น วิวสวยๆนะฮะ ส่วนผมขอบคุณแน่ๆแล้ว ครูคำอีนอนกลางเต็นท์ด้านบน ฮะตอนนี้เขากำลังต่อเติมทำนี่อยู่ นะฮะ อืม นี่นี่นะฮะ นี่ทางเข้าเดี๋ยว พี่เขาคุยโทรศัพท์อยู่รอแป๊บนึง นะฮะอันนี้ก็เป็นบ้านพัก สำหรับกลุ่มใหญ่ๆมานะฮะจริงๆ เฮียไว้รองรับ อ่า รองรับเพื่อนๆรองรับนี่นะฮะ เฮียอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าเบื่อชีวิตในกรุงเทพก็ หาซื้อหาอยู่ที่นี่นะฮะวิวนี่ สวยมาก อืม อืม ที่นอนห้องน้ำมีชั้นชั้นบนชั้นล่าง นะฮะ มีเตียง อ๋อ มีเตียงแบบนี้ให้เนาะ แต่วิวสวย นี่วิว อืม มันก็วิวแบบเอ่อดอยลางโอ้ทะเลหมอก เห็นทะเลหมอกด้วยเลย เดี๋ยวนี้ก็ได้ โอ้เห็นทะเลหมอกนี่เลย เต็มเลยนะครับทะเลหมอก เรียกขาวๆนี่เป็นหมอกจัดเลยนะครับ อืม แต่ตัวนี้ทะเลหมอกมันมามามาบังหมู่บ้านก็พี่ เนาะ น่าจะถ้าอยู่โซนปุ่นจะเห็นเต็มๆมันเนาะ แถวร้านหมูกระทะนะ ร้านหมูกระทะอันนี้จะเห็นสันด้วยนะ อันนี้เป็นบ้านนะครับ น่าจะประมาณ หลังหนึ่งประมาณสามสี่พันนะ แต่ว่านอนได้หลายคนทุกที่ห้องน้ำสะอาดมาก เนี่ยมันเคยจะมีที่ก่อกองไฟเนี่ย ก่อกองไฟปิ้งย่างกันนะครับ นี่ นี่ก็เป็นโซนถนนด้านล่าง ติดกับวัดนะฮะวัดตรงนี้เป็นวัดของครูบา ครูบาสิทธินะฮะวัดดอยลางนะครับ อ่าเนี่ยเป็นถนน ตอนเช้าจะเห็นหมด นี่ ใช่แต่คือเรานอนกับน้องยานะ ยาก็นอนที่นี่คนหลังนะครับ แต่ว่าน้องยา ออกไปเปิดร้านก่อน อ่าพระเอกเราเก็บเต็นท์เสร็จละ ไม่ตากเต็นท์เลยนะครับ
มันลมมันแรงมันปะมันพัดลม
อ๋อ สวัสดียามเช้าครับ อือหือ
ทำอะไรมาตอนเช้ามารู้นะ
ฮะ
ไปทำอะไรมา
วิ่งเข้าห้องน้ำครับ
เหรอ
โอ้ตอนนี้วิวสวยเนาะวิวตรง
จริงๆถ้าไป ตรงนู้นวิวจะเป็น
ใช่ใช่ทะเลหมอกเต็มที่ร้านหมูกระทะร้านแรกอะครับ
หมอกแล้วหมอกหนามากเลย จะเห็นอยู่ใช่ อันนี้ถ้าเกิดหมอกหนาๆไม่รู้ขึ้นถึงปะ
ไหน
ผมสวย
ถึงอยู่ครับถึงอยู่
เพราะว่าข้างล่างหนามากเลย
ครับตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านดอยแหลมที่ว่ามีข่าวดินสไลด์ อ่านี่อะไรนะสไลด์ทับผู้หลวงตายอ่ะ เนี่ยเนี่ยครับ ดินสไลด์สไลด์ปุ๊บแล้วก็พาร่างผู้หลวงลงมาด้านล่างเนี่ย ลงตามตามลำน้ำอะครับ ครับ ที่นั่นก็มีลานกางเต็นท์ที่ผมไปกางประจำด้วย จะเห็นทะเลหมอกแบบเต็มเลย เดี๋ยวไว้วันหน้า ตอนนี้เฮียก็เขาเรียกว่า เฮียทำอาหารเองให้เลยนะครับ เฮียขึ้นมาทำอาหารต้มข้าว แต่เช้าให้พวกเรากินนะฮะ แต่ก็จะมีหลายคนนะ อ่า มีหลายคนที่ว่าตื่นแล้วแต่ไม่ยอมออกจาก ไม่เต็นท์ หรือว่าน้องฟิง อ๋อยังอยู่ <laughs> นวแข็งตายรู้นะ ว่าเราจะไม่ได้หลับเหรอเมื่อคืน อ๋อนึกว่าไม่ได้หลับพี่ก็ต้องขอโทษด้วย ที่ว่าคำรามเสียงดังไปหน่อย คุณคำอีนี่อาจจะได้ยินชัดหน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดหน่อย
ได้ยินชัดหน่อย เสียงเป็นไงบ้างครับพ่อไหมเวลาผมกลนอ่ะ
พอค่ะ
พ่อ <laughs> นี่ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวค่อยดูนะฮะให้คุณคำอีแต่งหน้าก่อนเพราะว่า ขอบตาดำหมดฮะ ตาดำ
ค้าง
ครับ ผมกำลังจะดริฟกาแฟ
อะไรนะ
จะดริฟกาแฟ
ทำไมจะหนีตามใครเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่เก็บให้วางไว้ก่อน เดี๋ยวไปครับเฮีย
โอ้เมื่อคืนในกลางเต็นท์นี่แจ๋วจริงๆเนาะ
อ่า
แล้วมึงนอนกิ้งไม่ได้นะลงมาอยู่ข้างล่างเลยนะมึง
ครับ แล้วพี่เก็บไว้ก่อน
โอ้โหรถคันนี้แม่ง
หลับ
มันใช้คุ้มจริงๆเลยเนาะ
ครับ เต็มครับของเยอะครับเฮีย นั่งไม่เกินสามคนจะนั่งสามคนจะต้องเคลียร์ของก่อน
อ๋อนั่งไม่เกินสามคนหนึ่ง
ยากของมันเยอะครับ
โอ้ยถ้าสามมันก็แน่นเนาะแล้วข้างบนเก็บของได้ไหม
ไม่ได้ครับไว้นอนอย่างเดียวครับ
อ๋อนี่ออกแบบเป็นนอนอย่างเดียวเหรอ
แล้วเปิดมาก็
อ๋อซื้อมามันเป็นโครงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเปิดมาก็เป็นสปริง รูดขึ้นเลยครับเวลาเก็บของเข้ามาก็จะเป็นสปริง
นอนสองคนได้ไหม
เราสองคนได้ครับแต่นอนคนเดียวตลอดครับ
ใช่ไม่ใช่พูดถึงว่ามัน ความกว้างมันนะ
ได้ครับอันนี้
มันพลิกตัวลำบากนะ
อ่าจะหมุนจะหมุน
ไหนดูกว้างเท่าไหร่นะ
แบบเบียดแต่ว่านอนสองคนได้ครับ
สองฟุตได้เลย โอ้ เออว่ะ ท่าเดียว
ตื่นเช้าจัง
อะไรนะ
เห็นคนงานบอกเฮียตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว
กูตื่นได้หกโมงกูมาถ่ายรูปพวกมึงหมดแล้ว
สอง แต่ทุกที <coughs> ลานตรงนี้เป็นลานที่เฮีย เอ่อทำเต็นท์ไว้ให้ผมมาเช่าเลย
ไม่คือคือ
ถ้าเป็นเลยก็คือด้านด้านล่าง
แต่ว่าตอนนี้คือคือยังคิดไม่ออกอะคิดอย่างเดียวว่าตอนเนี้ย เราเรามีห้าเต็นท์ที่ว่าเราคิดว่าเราพร้อมที่จะให้เขา มาอยู่ได้เรา ก็คิดถึงถ้ามีคนมากางวันหนึ่งเราก็ต้องการไม่แค่ไม่เกินห้าหลังเอง
ครับแล้วอัตราค่าเช่า
คือ เราคิดเป็นคนคิดแบบราชบุรีเลย
หัวอ่าหัวหัวละเท่าไหร่
เออแก่งกระจานเขาคิดหัวสองร้อยห้าสิบ
อืม
เราคิดสองร้อยห้าสิบ
ครับ บ้านเป็นหลังนี่ก็ให้เช่า
เช่าหกพัน
หกพันนะครับ
นอนได้หกคน
โอเคครับจะได้ใส่ในคลิปไว้ให้
ได้ แต่ว่ามัน มันสบายอ่ะตรงนี้ยังไม่รู้เฮีย เฮียมาเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
โล่งอะครับ
อืมแล้วมันมีซ้ายขวาไง
ครับมันเป็นสันเขา มันเห็นวิวอันนี้ก็ฐานทหาร
ไอ้เขาตรงนี้มันหายากไงจะอยู่ตรงกลางพอดีสองข้างอะเนาะ
ครับ
ก็ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ เราจะต้องเก็บเต็นท์แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแน่แล้วก็ น้องฟิงค์ครับจะได้เดินทางไปส่งครูคำอีที่ ด่านแม่สายนะครับ เพื่อข้ามไปท่าขี้เหล็กนะฮะ ก็เพราะว่าครูคำอีข้ามมาสองวันใช้เวลาไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า ทำพาสปอร์ตเนาะมันต้องมีหลายอย่างนะสำหรับคนต่างประเทศนะครับมาเที่ยวไทย ก็ขอแนะนำนะครับลานกางเต็นท์บนดอยลางอีกที่หนึ่งนะครับที่ สามารถชมวิวได้ทั้งสองข้างนะฮะฝั่งหนึ่งเป็นของ พม่า ฝั่งพม่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางชมวิวทางอำเภอแม่อายนะครับ กลางคืนก็จะเห็น แสงไฟกลางคืนของตัวเมืองแม่อายได้ชัดเจนนะฮะ เพราะว่าจุดที่เรากางเต็นท์อยู่นี่ จะสูงที่สุดบนดอยลางนะครับ ทำให้การมองเห็นชัดเจนนะฮะ ลมค่อนข้างจะ มีตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นสันเขาเนาะอากาศพอดีนะฮะที่ผมมานี่ไม่ได้หนาวนะครับ อากาศลมโฟตลอดนะฮะ สำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์หรือ จะมาเป็นหมู่คณะนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยว ผมมีเบอร์โทรอะไรไว้ในเพจแล้วนะครับที่ ไว้นะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับ บ้านดอยลางนะครับ บรรยากาศอีกที่ที่หลายๆคนอยากมาสัมผัสนะครับ เอ่อเพราะว่า บ้านดอยลางนี้เฮีย รับลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าแกก็จะรับอยู่ประมาณแบบชอบสไตล์คนแบบเงียบๆนะฮะถ้าสไตล์แบบเฮฮาปาร์ตี้ก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่า ด้านล่างของโฮมสเตย์กับลานกางเต็นท์จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ อาจจะทำให้เกิดความรำคาญได้ก็ ก็อยากจะเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบสายแบบนั่งดื่มชิลๆชมบรรยากาศนะครับ ก็จะดีมากนะฮะมาเป็นครอบครัวสำหรับใครที่ไม่สะดวกเอาเต็นท์มาก็จะมีห้อง เป็นบ้านไม้สักนะฮะก็สามารถ อ่าคืนละ หกพัน บาท แต่ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถนอนได้ เจ็ดแปด คน สิบ คนได้นะครับ ก็แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้เตรียม เตรียมไว้นะฮะ ก็สามารถได้แล้วก็มีเต็นท์บริการด้วยนะครับ อ่าวิวด้านสองข้างทางตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้า อ่าของหมู่บ้าน โซนด้านในนะฮะ อ่าบ้าน อ่าตัวนี้ฮะโดยหลังก็จะมีคนขี่รถจักรยานยามเช้านะฮะก็เห็น ทะเลหมอก เป็นชีวิตแบบแนว slow life นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะอยากมาพักผ่อนจริงๆนะฮะ อันนี้ผมก็ซูมนะฮะตรงบังเอิญอาจจะเช้าหน่อยอ่าร้านบางร้านร้านค้าบางอย่างก็อาจจะยังไม่เปิดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น อ่าวัดนะครับของครูบาชื่อดังของเชียงใหม่ครูบาสิทธินะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้ อ่าเราก็จะเห็นฝั่งของฐานทัพทางฝั่งพม่านะฮะ ตรงที่เราเห็นจุดนี้ก็จะเป็น ฐานทัพของพม่านะฮะ เนี่ยนะครับ เราเข้าใกล้ไม่ได้นะครับตรงนี้จุดนี้เขาห้ามบินโดรนนะฮะ เพราะว่า จี พี เอส จะบอกเลยนะครับ แต่เราสามารถซูมและดูแบบนี้ได้นะฮะ ก็นี้จะมีดินสไลด์ลงมานิดหน่อยนะครับด้วยความชัน ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณเฮียสัญชัยด้วยนะครับที่ให้ พวกผมมากางเต็นท์นะครับผมขอบคุณเฮียด้วยนะครับ
จากเมืองกึ๋ง
เมือง
พี่จะพาอีมาเอาของฝากจากเมืองกึ่งเคยไปหรือยัง
เคยไปค่ะ
ไปตอนไหนอ่ะ
ไกลมากค่ะพี่
จากเชียงตุงไปไกลไหม
เมืองกึ๋งไปเส้นทางไปตองกีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้เขาเอาของมาขายเดี๋ย็วไปดูกัน
แล้วก
นะครับเดี๋ยวจะซื้ออะไรไปให้พี่คนนี้อยากได้แต่ว่าจะมีกาแฟจากสปลาวหนึ่งห่อนะ ใช่ไหมใช่ชาไม่มี มีมีน้อยมีมีใหญ่เนาะ ไม่
อ๋อวันนี้ไม่มีอันนั้น
ลุง มีชาไหมครับ ชาหมดแล้วหรือยัง
ชาม ไม่สูงค่า
พี่ถามนี่มีชาไหมชาเมืองกึ่งอ่ะ
ค่ะ
ชาม
ชามถ้วยถ้วยถ้วย ถ้วย
อ๋อไม่สูงค่ะ
ไปสู้กัน
ถ้วยมีอยู่ก็
นี่อันหวานอันเมืองกึ่งวะนี่ว่ะ
เออหวานเมืองกึ่งอ่ะ
วันริมเมืองกึ่งแน่ มีค่ะ
หมดแล้วค่ะ
มีพี่น้องเขาปังในงอค่ะที่ตัดย่องปังในเดมีอยู่นั่นไผ่จำนำได้ไหม
เนี่ย อ๋อ
อืม
มีอยู่ค่ะ
อันนี้ไม่มีเนาะ
อันนั้นไม่มีอ่ะเจ้า
อ่ะมีอ่ะ
นี่มีแต่มีด
มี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 
อ๋อมี
อันนั้น
เกียร์นะ
มีมีเมเกอร์มานะ
มีค่ะมีมีใน
อืมคมดีนะ
เขามาทำไงมาเมืองกึ่ง
อ่ะ
เอาไว้
มาเมืองกึ่งนะ
อืม
เจ้าคนขายก็เมือง
อืม
เอาไว้
กึ่ง
คนไทยเอาเมืองกึ่ง
ไอ้นี่เนื้อ
อันนี้คนเจียงตุงเนี่ย
คนเฮ็ดเฮ็ดงาน
เจียงตุง
อ๋อ
อ๋ออันนั้นอยู่เจียงตุงโอ
ลูกเจียงตุง ใจออก้
เออ
ดีดีดียาว
ไม่มาหันกันเนาะพี่น้องเมือง
อ๋อมาหัน
อ่า
กึ่งที่ที่
กันมันนั่งก่อน
เอาอะ
นี่นะ
แน่นอนเขามานั่งก่อนหลัง
อ๋ออ๋อไรอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อ
เจียงตุง
อืม
เออก็ได้ผ้ามี
ไม่มี มีแต่มีดนะ
อันนี้จะเป็นสามร้อยห้าสิบเหรอครับ
เอาไหม
ห้าร้อยครับห้าร้อยครับ
สามร้อยสามร้อยสิมันตัวน้อย
อ๋อ
อ่าห้าร้อยครับ
อืมวันนั้นตัวน้อยมีไหม
ตัวน้อยมีก่อน
ลุง
ตัวน้อยอ่ะ
มีดมีดสั้นมีก่อน
อ๋ออันปลายแหลมแหลมอ่ะ
อ่า
เออ
อ่ะปลายแหลมๆอ่ะอันน้อยๆนิดนึงอ่ะ
ลองลอง
มีอ่ะมี
มีเศษหมู
โอ้พี่
อืม คมนะ
คมมากนะ
ใช่
ใช่
เจ้ามันเฮ็ดไว้แก้มมา
แบบมันกึ่ง โอ้หนำเนาะ
อ๋อมีเยอะมีเยอะ
เจ้ามันเฮ็ดไว้งามนะช่วยนะเจ้า
เอาวันนี้ก็ได้นะครับ
เออช่างขวัญเอานะ
อุ้ยนี่
ใช่
เอารู้รู้เลยจ้ะ
เออมีตรงไหน
นี่ช่างขวา
เออเหมือนกัน
นะ
แม่แม่
ก็เหมือนกัน
อันนี้ทำทำจากไม้นะ
อืม
จากเขาอ่ะเขาอ่ะ
เอออันอันนี้
เขาวัวกะเขาควาย
ไม้ไม้ ไม้ไม้จับไปดีนะ
อืม
จำดีๆจำดีๆเนาะมัน
มีดเล็กพี่ไม่อยากได้อยากได้มีดใหญ่
อันนี้ตัวน้อยนี่ก็คือค่ะ
เขาเวียดงามอ่ะก็คือ
อันนั้น อันนั้นสามร้อย
เขาใส่ ไหนก็เลยนะ
สามร้อยนะ
สามร้อยอ่ะ
ไหน
อืม
กะตากะตั้งอะจอม
อ่ะ
อ๋อใส่หนามเนาะ
บทจอม
เออ
จอมบทจอม
อ่า
ใส่กับ
อันนี้มีดเมืองเมืองกึ่งเนาะ
ลา
เออ
ใช่
อันนี้
จะ
ไหมครับ
ก็มาเมืองกึ่งเหมือนกันเจ้า
เมืองนอกเมืองนอก
อ๋อเหมือนกันเนาะ
อืม
อ๋อ
มันก็คือคือกันนะกันเนี่ย
อืมเหมือนกันไง
คือกันนั่นเนี่ย
มีแต่ตัวน้อยมีตัวเดียวเนี่ยเหมือน เขาจะใส่
อยากได้ลายอยู่นะ สองอันห้าร้อยมันได้เนาะครับ
มีดทำคือ
โอ้
อ๋อนี่จะสั้นกว่า
เออเออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เอาพอกันคือกัน จำกัน
แต่เป็นหนัง
เออจอมกัน
หนังนี่เป็นหนังวัวหรือหนังอะไรครับลุง
อืม แต่มันคม
เออกึด
หนัง
ชอบที่มันคม
กึดอันเดียวกันเออเป็นหนังบู
ไม่ใช่ไปสับ
หนังวัวเนาะ
หนังบู
หนังวัวแท้เลยเนาะ
อ่า
สับลูกหมูอ่ะ
เต้นะ
หนังวัวเทะ
อ๋อ
มันอาจจะไม่สวยนะแต่มัน
โอ้ใส่กระเป๋าก็แล้ว
อืม
ได้นะ อันนี้งาน handmade เย็บมือมีอันเดียวเนาะ
อืม มีอันเดียวกันกึดอันเดียวกันวะ
อ่า ขายเบิร์ดแล้ว
ก็อันเดียวแก
ขายหมดแล้ว
อ่าฮะ
มาหาอันเนี่ยกึดไหนแกวะ
อ๋อ
โอ้เขา
อ่าฮะ
อ๋อ
ขายตีหน่อ
เออ
อันนี้ใช้ไปแล้วนะ
นะ
<laughs> อันนี้ใช้แล้วแต่
ใช้เหลือสาม
อยากได้
ถ้าไม่ใช้เหลือสามสามร้อยห้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่นะก็คือนะ
เออโอ้ มันมันขายอ่าหาสามได้สามร้อยไว้
ก็คือ สามร้อยกินสามร้อย
สามร้อยแก
สามร้อย
ใช้แล้วเหลือร้อยเดียว
สามร้อย เออ
ไม่แพง
สามร้อย
ครับครับฮะ
ค่ะพี่สามร้อยไม่แพง
อ่ะปกติอีซื้อเท่าไหร่
อืม
ที่ที่นู่นเท่าไหร่
ฮะ
สี่ร้อย
เชียงตุงอ่ะ
ที่
เชียง
อย่าอย่า
นู่นเนาะ
ตุง
นะอย่านะ
ที่นู่นก็มีหลายราคาค่ะพี่แล้วแต่มีด
แต่มาจากเมืองกึ่งแท้นะชอบหนังมันแตกเนี่ย
มามาจากเมืองเกียงแท้คมมากค่ะพี่
อืม
เอามือมาเอามือมา
อุ้ย
อุ้ย
อู้ลีลีเจ้า
เออ
เจ้ามัน
ดีแก้ม
โอเคเดี๋ยว
อืม
ขออนุญาตต่อรองราคาให้ช่างขวัญกันแต่ว่าผมไม่ต่อหรอกเพราะช่างขวัญเขาตอนนี้เขาต้องเก็บเงินขอเมียครับผมเลยต้องเก็บเงินไว้หน่อย
ไม่นี่ที่ที่ซื้อไม่เอาเอาไปลาบ
ช่างฟันหัวเมีย จะให้เมียฟันหัว
เอาไปลาบเนื้อ
อ่า
ไป
โอ้
เดี๋ยวนะ
ลาบเนื้อให้ให้แฟนกิน
ลาบเนื้อ
งานแต่งงานแต่งเขาจะเอามีดไป
คมทุกอันเลย
ฮะ
ทำ
คมทุกอันเลย
ใช่
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดลาบ
ค่ะพี่
เออกำลัง
อยู่เนี่ยอืม
เออ
กำลังด
อ่ะโอเคูเดี๋ยวขออนุญาตซื้อมีดก่อนนะ
ลาย นะ ดูลายก่อน
นี่อันนี้ไหนแต่ใหญ่
อืม
เดี๋ยวเอาอันนี้เนาะ
ใช่
อันนี้
ชอบที่เป็นได้ไงแต่นี่มันชอบได้เจอ
ที่เอาก็น่ะ น้องเอาก็
เอา
อ๋อ
ขายไหมขายอยู่เนาะ
ขาย
ใช้อยู่แล้วนะ
ขายอยู่
ขายอยู่ขายอยู่เจ้าเอาเลย
ลองนะ
อ่าขายอยู่
เราก็
ลอง โอ้เนี่ย
อันนี้ผมซื้อไปแล้วยังไม่ได้ใช้ซื้อไปโชว์อันนี้ก็อาจจะซื้อไปโชว์มีดเมืองกึ่ง
อ่ามีมาเกิน
เผื่อม
โอ้นี่คมอันนี้คมกว่า
ี ใครอยากได้ก็นะจัดไป
เนี่ยไป
อันนี้เป็นเขียนเป็นอะไรเนี่ยคำไปอีสังอ่ะ
อันนี้
อันนี้นี่ไม่ชอบเข้มดิ
ลูกหัวใจ
อ๋อ
เข้มหน่อย
ลุง
เดี๋ยวเหรอ
ลูกหัวใจ
อืม
นี่เห็นอีสังเนี่ย
เนี่ย
ลูกอีสัง
อ่ามันอัตราห่างหลีมันกัน
ตั้งหังหลีมันไง
มาดีครับดีดีนะอ๋อ
งามอ่ะ
ห่างหลีมัน มันจะห่างกัน
อันนี้
ไม่ใช่อะไร
อืม
เก๊อันนี้เก๊มัดเอวเนาะ
อ่าเอาในเคสเคสมัด
ทำไว้สัญลักษณ์สวย
อืมเหมาะกับอีมากเลยหัวใจพี่ให้อีแล้วนะ
ๆอ่า
เออเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
แทงซะ
เอ้าก็จอมรถยนต์แม่นกับเจ้า
เอาหยอกเอาหยอก
ยามมือก
ตำรวจโยนกับแมน
อ่าไม่ดีให้มีด
ะ
พักเอวก็ได้พักเอว
กันไม่ดี
ค่ะให้มีกัน
ก็ได้
จำข้างตังออก
ไม่ดี
พี่ปิ๊งจ่ายตังค์หน่อย
ทางในก็เลย
อันนี้รถตัวใดครับ
ไม่ได้เอามา
อันนั้นห้าร้อยเจ้า
อ่าห้าร้อย
เออมีได้ได้ได้
ห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อย
เจ้า
มีมั้ยมีมี
ห้าร้อยจัด
ห้าร้อยบาท อ่าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยจับเจ้าขายเจ้า
ห้าร้อยจัด
ช่างขวัญยานะตายจริงนะลุง
นี่อันนี้คนละที่นะ อันนั้นห้าร้อยนี่สามร้อย
อ่าเสร็จแล้ว
ขาดมั้งมีไปอีก เดี๋ยวให้ลุงทอนมา
โอ้แบงค์ห้าร้อยไหน
ลุงทอน
ไอ้ได้ที่ทำมาเลยนี่
เออลุงทอนวะ
น้ำผึ้ง
มีตังทอนอยู่
อ๋อน้ำผึ้งมีแล้วแม่
อะไรอ่ะ
น้ำผึ้งเขาได้ดีมีดีหมี
แรกแรก
นี่ลุงสามร้อยใช่ไหมคะ
เออ
โอ้
มีเด็ก
น้ำผึ้งได้มีอยู่
อืมก็มีแต่นั่นครับ
อืม
งั้นกับพาน้องเขาจ่ายปุ่น
ใจคนที่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ถ้าห้าร้อยนี่
ขอบคุณมากๆเจ้า
ค่ะ
ตีเป็นจานนี่เท่าไหร่ละ
ขอบคุณเหมือนกันเจ้า
เอ่อประมาณ หกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่า อ๋อก็อ๋อใช่ตอนนี้อ่าเงินเงินจานมันแสนกว่าเนี่ยเนาะ
ได้ อ่ะแสน
พี่หน่อย
หนึ่งพันแสนกว่า
แสนสองกว่า
ไม่ได้กล้องมา
แสนสองกว่า
พี่เอากล้องมาป่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมาลง
อีมาถ่ายรูปกับพี่หน่อยแล้วส่งให้พี่หน่อย
ภาพที่เอาลงตอนเช้า
เดี๋ยวจะลาลาครูคำอีก่อนเนาะ
เมื่อวานครับ
ไปไปมาเมื่อวาน
อืม
ซืน
ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไง
ครับ
แล้วเดี๋ยวฝากดูแลครูคำอีด้วย
ฝากทำไมผมไม่ใช่เจ้าของ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่เจ้าของ
ไม่ก็ฝากดูแลน้องๆไงเวลาเดินทางไง
ครับได้ครับ
อ๋อ
บอกให้เดินทางนี่ก็ไม่เดินทางลัดก็ไม่ปล่อยเออไม่ต้องเสียตังค์สักกระบาทใกล้ด้วย
เขาเขาเขาบอกว่าง่ายเออใกล้ด้วย
นะ
เออ
ไปง่ายด้วย
ก็บอกว่ามารอบใหม่ก่อน
ทางทางนู้นวิ่งเป็นร้อยทางนี้วิ่งแค่สองกิโลเอง
มามาบนดอยบ่ต้องห่วงเพราะว่าเขาพัดเข้าอะไรนะเข้าพัดนะน้ำเหมย
อืม
เออ
ข้าวคั่ว
อืม
ข้าวคั่วน้ำค้างข้าวคั่วน้ำเหมย
ข้าวคั่วน้ำเหมย เออเดี๋ยววันหลังถ้าถ้ามาเห็นเดี๋ยวเนี่ยเครื่องกินข้าวคั่วน้ำเหมย
อืม เนาะ ข้าวคั่วน่ะเหมือนเมื่อกี้ก็กินอะไรน้ำค้างเนาะ
เอาคนเหมือนนะ
เออข้าวคั่วน้ำค้าง
เออ
ข้าวผัดข้าวผัดหมูน้ำค้างเมื่อกี้เฮีย
น้ำเหมย
แล้วไปกันแล้วกัน
เฮียนัน ฮะ
น้ำเหมย
แล้วไปกัน
น้ำเหมยเหมือนกันอ๋อ ข้าวผัดหมูนึกว่าหมูน้ำค้างน้ำเหมย
ครับไป
อาลาครูคำอีครับสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โชคดีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเฮียเดี๋ยวเอาทำไงนะทำไงนะ ทำไงนะ
ถ้าบอกกำมีดยังแพ้หน่อย
อ๋อสวัสดีครั
มีอีดึงมีดอีอีดึงมีดอีดึงมีด
บ นะ
ให้อีดึงมีดเสียบสักทีหนึ่ง
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวใกล้ไม่ได้เดี๋ยวแล้วรังสีมันจะแผ่นู่นมา
นางสีอยู่นู่น
รอ
ไม่รู้ว่าใครจับจองว่าไง
ลังสี
เออเดี๋ยวผมจะโดนของอ่ะ
ลาเดี๋ยวโดนคาถานะมีคาถานะมีของนะเดี๋ยวโดน
อืม มีคาถานั่นไม่ได้ละ
โดนคาถาเป่านะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวจะร้องไห้ตลอดชีวิตนะ
อ่าฮะ
ตั้งแต่
อย่าระวังให้ดีนะ
ไม่
ตามไปหาจ้างขวัญกำปิดร้านแล้วหนีไปจังจุงนั้น
คาถา คาถาพูดว่านะคาถาที่บ้านนี่ค่ะ
เออ
ฮะ แค่สามเดือนนั้นยังกลัวขนาดนี้นะ
เอ้ย
เปิ้นเปิ้น
สงสัยจะไม่ได้ขึ้นมาแล้วทีนี้
เปิ้นว่ากลัวกลัวเอาเปิงพี่เก๋
เออ
หลังจากนั้นเนี่ย
อ้าว
เรื่องอะไรจะมากลัวอีกเหรอ
เลยจะมากลัว
เออ
เรื่องอะไรจะมากลัว
เปิ้นเจอ
ตอนตอนใหม่ๆใช่ไหม
อืม
เข้าใหม่อยู่
อืม
ครับ
อืม
โปรโมชั่นไม่เกินสองปีเชื่อผม
เอาสองเดือนก็พอละ
สองเดือนนะ
อืมสอง
สองเดือนเรื่อง
อ่ารู้เรื่อง
อ่ะไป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 สวัสดีครับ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 
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมรัก
ไปแล้วนะครับแม่ ไม่ใช่ไป
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โชคดีเดินทางปลอดภัย